สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกลับมาเจอกันคือเก่าคือเดิมครับคุณผู้ชมครับพาทัวร์ตลาดสดเมืองสุรินทร์วันที่ 9 มิถุนายนครับ 2568 ไปด้วยกันอีกแล้วครับท่านเหมือนเดิมเหมือนเคยครับนะฮะว่าวันนี้เขามีอะไรน่าตื่นเต้นกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เวลากำลังดีขนาดนี้ 2:05 นาทีโดยประมาณครับ พืชผักสวนครัว รั้วกินได้โอ้ผัก นี่ฮะกระชูด กะเพราแมงลัด อันนี้ผักใบบัวบกมันมีวันนี้ดอกดือด้วยวันนี้ สวยเลยเหรออ๋อนี่ดอกดือฮะดอกดือก็คือดักแด้นั่นเองนะฮะ นี่ ใหม่ๆสดๆเลยคุณผู้ชม นะฮะนี่ดูอเมะกับบันเจกโมเจกภาษาสุรินทร์คือกล้วยนะฮะ เห็นไหมนี่ได้ผักสวนครัวมาเยอะแยะเลยฮะ นี่ฮะ วันนี้วันพระเหรอวันนี้ใช่ปะหรือพรุ่งนี้เหรอ อ๋อพรุ่งนี้วันพระ ใส่บาตรนะพระได้กินทุกวัน พรุ่งนี้วันพระคุณผู้ชมฮะ
นี่วันโกนจ้ะ
วันนี้วันโกนเหรอวันนี้วันโกนก็คือลูก โกนก็คือลูก วันนี้วันพระพรุ่งนี้วันพระ นี่ ก็จะมีดอกไม้มาขายพรุ่งนี้วันพระวันนี้วันโกนนะคุณผู้ชมเนี่ย เนาะนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูพาคุณผู้ชมชม ของดีเมืองสุรินทร์ตลาดสดเมืองสุรินทร์วันที่ 9 มิถุนายน 2568 ครับ พาคุณผู้ชมชมอย่างนี้แหละเมื่อวานไม่ได้พาดูตอนกลางคืน นี่ก็พาดูกลางคืนเนี่ยคุณกระเจี๊ยบ นี่อันนี้ก็คืออัญชัน นะครับนี่โนฮาเมะกระโย วันนี้วันโกนก็จะมีดอกไม้มาหลากหลายนี่ หลากหลาย เนี่ยดอกไม้ไหว้พระต่างๆเนี่ย เนาะอาปกานาเปรสมเปียประปนปกานา <laughs> ปกาตุสเปียประปนนะต้องเมียนนะ เนี่ย ทางโน้นพี่นุช ได้ถ่ายรูปกับดาราดังด้วยทางโน้นนะ วันนี้พี่ทัพทิมมา เยี่ยมที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ก็จะเห็นได้ว่าคลึกครื้นกันเลยที่ผักสวนครัวรั้วกินได้ วันนี้ไม่มีอันนั้นเหรอ กี่ฮาโอยอ่ะ ผักอีนูนผักสาบไม่มีเหรอวันนี้ หมด มีมาแต่หมด อ๋อมีน้อยแต่ว่าขายดีเนี่ย นี่ดูน้ำพริกทางนี้เนี่ยเยอะแยะเลย นี่น้ำพริกเห็นไหมเนี่ย วันนี้ขายเงียบแต่มีน้ำพริกไว้บริการท่านทางโซนทางนี้ ท่านก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับอันนี้ร้านคุณอมยิ้มเนี่ยนี่อมยิ้มคุณก็จะมีในส่วนของแมลงทอดต่างๆนะฮะไงได้เก็บเลยนะถ้าได้ลวกเจี๊ยเลย นี่ร้านป้าสุ นี่ฮะป้าสุนี่แม่ค้าคนสวยตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ มาเอาหนุนกันได้เนี่ยมาเอาหนุนกันได้เลย นี่ ครบครัน อันนี้สไลตูเลยนี่เตี้ยบ่ นกเป็ดน้ำอ๋อ วันนี้หมดแล้วนะคุณผู้ชมประมาณเนี้ย นี่กำลังตักในส่วนของเครื่องปรุงส้มตำอันนี้อะไรนี่
หัวทื่อ
หัวทื่อ เอาใส่ให้ผมหน่อยสิผมจะเอาไปกินกับน้ำพริกหน่อยสิ10 บาทเองคุณผู้ชมหัวอะไรนะ
หัวทื่อ
หัวทื่อ
จ้ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกระทือ
เขากระปื้อ
มันคล้ายๆขาอ่อนแต่มันจะจางกว่าหอมกว่า
อ๋อหอมกว่า เดี๋ยวจะ เอาไปกินกับน้ำพริก
สำหรับคนที่กินแบบขาไม่ได้กินตัวนี้ได้ดีกว่า
อ๋อน่าเนี่ยได้ของไปกินน้ำพริกแล้วเมื่อเช้าตำน้ำพริกเอาไว้ ก็ยังไม่หมดนะนำเป็นน้ำพริกปลาร้าสดๆเลยปลาร้าจากอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ พอดีว่ากินแล้วติดใจนะ ก็เลยซื้อ ไป ทำกับข้าวไปตำส้มตำปรากฏว่าก็อร่อยนะฮะอันนี้ดักแด้ทอด นะฮะนี่ นะครับแมงสดิ้งทอดนะฮะร้านคุณอมยิ้มฮะนี่ โอ้นี่คนเลิศ นี่พ่อค้าขาย กำลัง เข้าไปดูช่องเนาะนมอยู่นะฮะ อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับ นี่ โอ้ ไอร้านของ อาเมะไปไหนเนาะนี่ เรามีน้ำพริกนะคุณผู้ชมเราก็เพียงแค่หาว่า เราจะเอาไปกินกับอะไรดี หาผักจิ้ม นี่นะฮะ ถ้าอุดหนุนกันได้เวลานี้ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ของดีเมืองสุรินทร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะนี่แม่ค้า สะอาดสะอาดนี่แม่ค้าสะอาด นี่โละก็สะอาด นี่น้ำบางเจี๊ยบโลเจียอัด โลเจียโอ้นี่มาอุดหนุนกันได้เด้อหรือแม่ค้ากำลังหลับอยู่นั่น ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้กำลังเข้าสู่ฌานฮะเข้าฌานอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ คุณผู้ชมครับบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กำลังใจทุกช่องทางในการติดตามช่องแดงฮะดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับช่องแดงนะ ช่องฟ้าก็ณหนุ่มเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Subscribe ให้ด้วยมีคลิปให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับแล้วเจอกันคลิปหน้าต่อไป ในการไลฟ์สด ครั้งหน้าครับโชคดีทุกท่านนะสวัสดีครับ โอ้แม่ค้าทำอะไร มาทำอะไร โอ้เดินวีบื้อวีบื้อยังไง น่าจะ